เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเรา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้หญิงจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งผลไม้ชนิดนี้นะคะ ชอบที่ที่มีอากาศหนาวเย็นค่ะ และยิ่งในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนนี้นะคะ ผลไม้ชนิดนี้กำลังออกมาให้เราทานกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ อยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเป็นผลไม้ชนิดใด ใบ้ให้นิดนึงค่ะ ว่ามีสีเหลืองๆรสชาติหอมหวานชื่นใจมากๆเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมอยากทราบกันแล้วแล้วก็เราไปติดตามชมกันต่อในรายการค่ะ คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันการทำเกษตรบนที่สูงมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ อย่างที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เกษตรกรได้ให้ความสนใจการเพาะปลูกไม้ผลบนที่สูงกันมาก โดยเฉพาะพลับ สาเหตุที่เกษตรกรส่วนใหญ่เลือกปลูกพลับ เนื่องจากพลับปลูกง่าย เจริญเติบโตเร็ว และให้ผลผลิตดี มีราคาสูงค่ะ ซึ่งเหมาะต่อการส่งเสริมการเกษตรบนพื้นที่สูงของประเทศเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับระบบนิเวศเกษตรบนพื้นที่สูง นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น สถานีวิจัยดอยปุย สังกัดสถาบันค้นคว้าและพัฒนาระบบนิเวศเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้หาแนวทางในการแก้ปัญหาการเพิ่มพื้นที่การปลูกไม้ผลยืนต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลับ จึงเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้เกษตรกรอยู่กับที่มีรายได้ ไร้สารพิษ และชุบชีวิตสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลักของการพัฒนาความยั่งยืนของระบบนิเวศเกษตรในเขตพื้นที่สูงของประเทศค่ะ
ในส่วนของโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการ ปลูกพลับในที่สูงเนี่ยนะครับเรา ได้รับงบประมาณจากสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะขึ้นมาส่งเสริมเรื่องของการปลูกไม้ผลยืนต้น นะครับเพราะว่าในบริเวณแหล่งของที่สูงของเพชรบูรณ์ ซึ่งต่อเนื่องมาถึงพิษณุโลกในเขตภูหินร่องกล้าที่เรายืนอยู่ที่นี่นะฮะ เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย ปลูกพืชล้มลุก เช่นกะหล่ำปลีนะครับซึ่งก็เป็น พืชที่ต้องมีการไถพรวนมีการทำลายหน้าดินมีการ สภาพของหน้าดินนี่มันเสื่อมสลายลงไปทุกๆวันนะครับถ้าเกิดได้รับ ในเรื่องของฝนตกหนักเนี่ยโอกาสที่จะดินถล่มมีโอกาสมากทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า ไม้ผลเนี่ยน่าจะเป็นพืชที่สำคัญที่เป็นพืชหลักที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกเนี่ย มันประโยชน์ของไม้ผลนี่มันก็มีอยู่หลายประการด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือ ทดแทนไม้ป่าได้ลักษณะของไม้ผลนี่มันเหมือนไม้ป่าเลย นะฮะแล้วก็ไม้ผลเองก็ให้ผลผลิต ไม้ผลเองก็สามารถที่จะปลูกเพื่อที่จะขายเป็นรายได้ นะครับ แล้วก็ไม่ทำลายหน้าดินมากนักนะครับสามารถที่จะช่วยรักษาสภาพแวดล้อมสภาพความชุ่มชื้นที่มันเสื่อมโทรมลงเนี่ยให้กลับคืนมาใหม่ได้โดยการปลูกไม้ผลนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของการส่งเสริมไม้ผล แล้วก็ พืชไม้ผลที่เราคิดว่ามันมีศักยภาพ ตัวหนึ่งนะครับในหลายๆตัวนี้ก็คือพลับเองนี่มีประโยชน์มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นปลูก เป็นอาชีพเป็นไม้ยืนต้นอย่างที่ว่าแล้วเป็นให้ผลผลิต พลับ ราคาค่อนข้างจะดีนะขายได้ราคาค่อนข้างสูง แล้วก็พลับในประเทศไทยเนี่ยเป็นพันธุ์เดียวก็ที่ปลูกต่างประเทศสามารถที่จะปลูกได้ในบ้านเรา ให้คุณภาพเนี่ยไม่ต่างจากที่ปลูกในประเทศญี่ปุ่นหรือในประเทศ ที่มีการปลูกพลับกันเป็นการค้าเลย นะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของพลับมันมีมากอีกอย่างหนึ่งเนี่ย คุณประโยชน์ของพลับนี่มันมีมากมายนะครับนอกจากจะเป็นพืชที่ให้ คุณค่าทางอาหารค่อนข้างจะสูงนะฮะมีวิตามินเอสูงสุดในบรรดาไม้ผลเขตหนาวพลับเนี่ยเป็นผลไม้ที่เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพเพราะว่ามันมี เรื่องของสารบางตัวที่อยู่ภายในผลพลับ สารแทนนินซึ่งสารที่เป็นตัวที่ทำให้พลับฝาดเนี่ย มันมีคุณสมบัติที่จะช่วยในเรื่องของการเป็นสาร antioxidant ตัวหนึ่งนะครับ สามารถที่จะช่วยยับยั้งการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็ง ยับยั้ง อาการของโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส นะครับสามารถที่จะลดอาการเมาค้างในผู้ที่ดื่มสุราได้แล้วก็รวมทั้งเรื่องของสารแทนนินเนี่ย ยังสามารถที่จะช่วยในเรื่องของอุตสาหกรรมอย่างเช่นอุตสาหกรรมการทำเหล้าสาเกในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ ในเรื่องของการทำให้เหล้าตกตะกอน นะครับทำให้เหล้าสาเกนี่ตกตะกอน ทำให้เหล้า ใสขึ้นนะว่างั้นรสชาติที่กลมกล่อมขึ้น นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะคุณประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ ปลูกเพื่อที่จะประดับตกแต่งภูมิทัศน์ให้สวยงามได้นะครับพลับเวลาที่มันจะ ทิ้งใบเนี่ยเวลาที่มันเปลี่ยน ฤดูกาลที่จะทิ้งใบเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยงามมากเลยนะฮะทำให้บรรยากาศสภาพภูมิทัศน์เนี่ยมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของพลับเนี่ยมันมีตั้งแต่ ต้นตั้งแต่ใบตั้งแต่ ความชุ่มชื้นของพื้นที่ตั้งแต่ ประโยชน์ในเรื่องของอุตสาหกรรมหลายๆชนิดด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ข้อที่ดีของ การส่งเสริมการปลูกพลับ นะครับ ที่สำคัญก็คือเรื่องของรายได้ นะแล้วก็ราคาของผลพลับที่ค่อนข้างจะสูง ครับ
คุณผู้ชมคะ เราก็พอจะรู้จักกับพลับกันไปบ้างแล้วนะคะ ว่าเป็นผลไม้ที่ปลูกง่าย เติบโตเร็ว คราวนี้เรามารู้จักกับวิธีการปลูกกันบ้างค่ะ ว่าเขามีวิธีการปลูกกันยังไง และต้องปลูกบนพื้นที่ที่มีความสูงขนาดไหน ไปติดตามชมกันค่ะ
โดยปกติเนี่ย การที่เราจะปลูกพลับหรือว่าผลิตพลับเนี่ย เราต้อง อาศัยต้นตอนะครับต้นตอที่ใช้อยู่ปัจจุบันในเมืองไทยเนี่ยเราใช้ต้นตอสองชนิด คืออันที่หนึ่งเรียกชื่อว่าต้นตอเต้าซื่อ เราได้มาเมล็ดพันธุ์มาจาก ประเทศไต้หวัน แล้วก็อีกต้นตอหนึ่ง เป็นต้นตอ เรียกว่ากล้วยฤาษีเป็นไม้พื้นเมืองตระกูลตะโกซึ่งมีขึ้นทั่วไป ในประเทศไทยโดยเฉพาะ ภาคเหนือของประเทศทีนี้การปลูกพลับเนี่ย โดยฤดูปลูกแล้วเนี่ยเราจะเตรียมหลุมปลูกกันในช่วง เดือนเมษายนนะครับ แล้วเริ่มลงปลูกโดยปลูกต้นตอก่อนเนี่ย ในเดือนพฤษภาหรือมิถุนายน ลงปลูก เรียบร้อยแล้วทิ้ง ต้นตอเนี่ยไว้ในแปลงสัก 1-2 ปี แล้วเราจึงเอาพลับพันธุ์ดีมาต่อยอด มาเปลี่ยนยอด ต้นตอนั้น ผลิตเป็นพลับซึ่งก็คือพลับฝาดและพลับหวานอย่างที่ว่า สำหรับการปฏิบัติดูแลนะหลังจากที่เราปลูกแล้วแล้วก็เปลี่ยนยอดแล้วเนี่ยโดยปกติเนี่ยพลับ ถ้าขึ้นอยู่กับพันธุ์ถ้าเป็นพันธุ์อย่าง P2 หรือว่าซูโจเนี่ย ซึ่งเป็นพลับฝาดเนี่ยนะจะให้ผลผลิตเมื่ออายุ 5 ปีถ้าเราดูแลอย่างดีแล้วเนี่ย5 ปีเขาให้ผลผลิต ทีนี้การ ช่วงเวลาของการให้ผลเนี่ย เนื่องจากว่าพลับเนี่ยเป็นไม้ ผลกึ่งร้อน ฉะนั้นจะมีการผลัดใบนะครับ ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย พลับจะทิ้งใบหมดเลย ต้นมันก็จะ ไม่มีใบเหลืออยู่มีแต่ก้านกิ่งก้านสาขาในช่วงนี้เนี่ยเรา จะตัดแต่งเหมือนไม้ผลทั่วๆไปโดยใช้หลักการตัดแต่งเหมือนไม้ทั่วๆไปแหละครับแล้วพอเดือน กุมภาพลับก็จะ แตกยอดใหม่ขึ้นมา แตกยอดใหม่ขึ้นมาเนี่ยยอดใหม่ที่แตกจากกิ่งก็คือแตกกิ่งใหม่ขึ้นมาด้วยตรงนี้เนี่ยดอกของพลับก็จะออกติดมาด้วยเลย ในช่วงเดือนกุมภา พอเดือน มีนา เมษาช่วงนี้พลับก็สามารถติดผลแล้ว ติดผลเล็กๆเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ดูแลไปโดยการดูแลเหมือนไม้ผลทั่วไปเช่นกันมีการใส่ปุ๋ยฉีดยาแล้วก็ ถ้าหากมีโรค มีอะไรก็ดูแลตามอาการเป็นโรคอะไรบ้างเช่นมีด้วงหรือว่ามีหนอน กัดกินใบเนี่ยเราก็อาจจะสเปรย์ยาบ้างนิดหน่อยพอถึงเดือนมิถุนาผลก็จะเริ่มเปลี่ยนสี ปลายกลางมิถุนา เราต้องห่อผลในกรณีที่เป็นพลับหวานแต่ถ้าพลับฝาดเนี่ยเนื่องจากว่ามันดกมากบางทีก็ อาจจะไม่ต้องห่อ แต่ถ้าเกษตรกรคนไหน มีแรงงานเยอะหรือว่ามีความขยันมากก็อาจจะใช้วิธี ปลิดผลทิ้งบ้างในกรณีที่ผลมันดกเกินไปนะครับ และพอถึงเดือนกรกฎาเนี่ย พลับก็จะเปลี่ยนสี กลางกรกฎาถึงปลายกรกฎาเขาเริ่มเก็บได้แล้วก็สามารถเก็บผลยาวไปจนถึง ต้นเดือนกันยา อันนี้ขึ้นอยู่กับพันธุ์ของพลับแล้วแต่ว่าพันธุ์ไหน ให้ผลช่วงไหนมากน้อย สำหรับโรคและแมลงเนี่ยมันจะเข้าทำลายเริ่มตั้งแต่เมื่อพลับ พักตัวหลังจากพักตัวพอเริ่มแตก ยอดใหม่ออกมาเนี่ยก็จะมีพวกเพลี้ยอ่อน หรือว่า แมลงปีกแข็งตัวเล็กๆกัดกินใบ หรือว่า หนอน พวกหนอนม้วนใบพวกนี้จะเข้ากัดกินช่วงนี้เราควรจะสเปรย์ยาอ่อนๆพวกยาฆ่าแมลง พอหลังจากนั้นเมื่อติดผลแล้วเนี่ย ช่วงติดผลแรกๆผลยังเล็กอยู่เนี่ยไม่ค่อยจะ มีศัตรูอะไรมากนัก จะมีเมื่อเริ่มเปลี่ยนสีก็จะมีพวกนก ถ้าเป็นแปลงที่อยู่ในราวป่าก็จะมีพวกนกเข้ามาจิกบ้างแต่ถ้าเป็นแปลงที่ว่าเจ้าของดูแลถึงหน่อย ก็อาจจะไม่มี ทีนี้การกันนกเนี่ยอาจจะใช้ตาข่าย หรือว่าใช้หุ่นฟางไล่นก พวกนี้ก็พอช่วยได้นะครับ ทีนี้พอเข้าฤดูที่ว่าเปลี่ยนสีจนถึงสุกช่วงนี้ สำคัญมากก็คือแมลงวันผลไม้ แมลงวันผลไม้เนี่ย จะไปเจาะ โดยใช้ก้นเจาะผลไม้แล้วก็วางไข่ก็จะเจาะไปในผลพลับ แล้วก็วางไข่ข้างในพอผลเริ่มเปลี่ยนสีจนสุกเนี่ย ตัวหนอนตัวนี้ก็ฟักออกมาก็เป็นแมลงวันผลไม้ซึ่งทำความเสียหายให้กับ เกษตรกรมาก ปลูกมาทั้งปีแล้วก็อาจจะไม่ได้เพราะแมลงผลไม้ตัวนี้ฉะนั้นแมลงผลไม้เนี่ยเราควรจะคอยระวังให้มาก เพราะถือว่าจะเป็นตัวที่ทำให้ผลผลิตตกต่ำลงมาทันที
คุณผู้ชมคะ พลับเป็นไม้ผลยืนต้นที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนและได้แพร่กระจายออกสู่ทั่วโลกค่ะ สำหรับพันธุ์พลับที่ปลูกในประเทศไทยมีหลากหลายพันธุ์ด้วยกัน ซึ่งจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดรูปร่างและสีผิวของผล คุณผู้ชมคะสำหรับพันธุ์ที่ปลูกเป็นการค้าในประเทศไทย มีอยู่2สายพันธุ์ค่ะ นั่นก็คือพันธุ์ฟูยู จะปลูกได้ดีในพื้นที่ที่มีความสูงตั้งแต่ 1,000 เมตรขึ้นไปค่ะ ผลผลิตค่อนข้างน้อย จึงมีจำหน่ายอยู่เฉพาะในแหล่งผลิตเท่านั้น ส่วนสายพันธุ์ P2 หรือซิชู จะเป็นพลับฝาด ปลูกได้ดีในพื้นที่ที่มีความสูงตั้งแต่ 700 เมตรขึ้นไป ดูแลรักษาง่าย ผลผลิตสูง และมีจำหน่ายทั่วไปค่ะ สำหรับวิธีการขจัดความฝาด สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ
การขจัดความฝาด เนื่องจากผลพลับเมื่อเก็บมาเนี่ย ตอนรับประทานสดนี่ ถ้าเป็นพลับฝาดนี่ จะฝาด แต่ถ้าเป็นพลับหวานก็ทานสดได้เลย เพราะฉะนั้นพลับฝาดเมื่อเก็บมาแล้วเนี่ยจะทานสดแบบกรอบได้นี่ ต้องผ่านการขจัดความฝาด ซึ่งการขจัดความฝาดเนี่ยมันจะมี หลายวิธี แต่ที่จะกล่าวในที่นี้ก็จะเป็น วิธีที่ง่ายๆและก็ใช้เป็นการค้าอยู่ในปัจจุบันก็คือ การ ขจัดความฝาดโดยใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ทีนี้ ข้อควรคำนึงก่อนการทำการขจัดเนี่ย การขจัดความฝาด ก็คือว่า ต้องเลือก คัดผลพลับที่มีความสุกแก่ ใกล้เคียงกัน เพราะว่า ผลพลับที่ แก่กว่า การขจัดความฝาดนี่จะใช้เวลาที่น้อยกว่า โดยปกติเนี่ยการขจัดความฝาดจะใช้เวลา ประมาณ 4 วัน 5 วัน 6 วัน หรือ 7 วัน หรืออาจจะนานกว่านี้ แล้วแต่ว่าความสุกแก่ของผลพลับ แล้วก็ อุณหภูมิความร้อนความเย็นขณะที่ทำการ ขจัดความฝาด ข้อคำนึงอีกข้อหนึ่งก็คือว่า ต้องคัดเลือกลูกที่หรือผลที่ ปราศจาก แผล เพราะว่าถ้ามีแผลหรือตำหนิ ที่จะก่อให้เกิดผลเสีย หรือผลเน่าในอนาคตเนี่ย เมื่อทำการขจัดความฝาดแล้วเนี่ยเมื่ออยู่ในกระบวนการขจัดความฝาดนี้ ผลจะเน่าเสีย น้ำที่เกิดจากการเน่าเสียเนี่ยมันจะไปปนเปื้อนผลอื่นทำให้ผลอื่นเสียหายตามได้ แล้วก็ข้อคำนึงอีกข้อหนึ่งก็คือ ผลพลับ เมื่อผ่านกระบวนการขจัดความฝาดนี่แล้วเนี่ย จะเน่าเสียง่าย มันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง แต่ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นก็จะ เก็บได้นานขึ้น การขจัดความฝาดของพลับเนี่ย การ อบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ ให้ทำการคัดเลือกพลับอย่างที่กล่าวมาแล้วนะ แล้วก็ เอามาเรียงลงในถุง พลาสติกก็ถุงก็ค่อนข้างจะหนาหน่อย กันไม่ให้ก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ที่บรรจุอยู่ภายในเนี่ย รั่วซึมออกมา เมื่อบรรจุ ก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ลงไปในถุงแล้วเนี่ย จนโป่งเป็น แบบลูกโป่ง แบบเป็นแบบลูกโป่งแล้วก็ปิด มัดฝามัด ปากถุงให้แน่น แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ ถ้าในวันต่อไปถ้า ถุงพับมันย่นหรือว่ามันแฟบลงก็อัดก๊าซเพิ่มใหม่ จนกระทั่ง มันเริ่มมันหายฝาดก็ใช้เวลาอย่างที่กล่าวมานะแล้วแต่สภาพ ของ อุณหภูมิ อันนั้นวิธีแรกซึ่งเป็นที่นิยมกันวิธี ต่อมาก็คือการใช้น้ำปูนใส นะก็วิธีทำน้ำปูนใสก็ ใช้ปูนขาวธรรมดาเนี่ย ผสมลงไปในน้ำแล้วก็กวนๆ ตั้งทิ้งไว้จนตกตะกอนแล้วก็จะเกิดฝ้า บนผิวน้ำ ก็ แล้วก็รินเอาน้ำใสๆมา แล้วก็แช่ ผลพลับลงไป ผลพลับ ที่แช่ลงไปเนี่ย การคัดเลือกผลพลับก็ วิธีเดียวกันกับการ อบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือคัดเกรดคัด ขนาดใกล้เคียงความสุกแก่ใกล้เคียงเหมือนกันเลยนั้นแล้วก็แช่ ช่วงระยะเวลาก็เหมือนกัน ก็ประมาณ4วัน5วัน6วัน แล้วแต่ ความเย็นความร้อนในขณะที่ กำลังทำการขจัดความฝาดอยู่ วิธีสุดท้ายที่ ทำกัน ก็คือการใช้ระบบสุญญากาศแต่ตัวนี้เครื่องค่อนข้างจะแพง นะ แต่มันก็มีข้อดีตรงที่ว่า ขณะที่ขจัดความฝาดเนี่ยเราก็ส่งผลผลิตออกสู่ท้องตลาดได้เลย วิธีการทำก็คือ มันจะมีถุงโดยเฉพาะ ก็ขนาดประมาณ6x8 อะไรประมาณนี้แล้วก็ใส่ผลพับได้ประมาณ6ผล แล้วก็เข้าเครื่องแว็กเราเรียกเครื่องแว็กก็คือทำสุญญากาศก็ดูดอากาศออกหมด มันก็จะ ถุงก็จะปิดแล้วก็จะซีลสนิท นะซีลสนิท แล้วก็ระยะเวลาก็เหมือนกัน การคัดผลอะไรก็เหมือนกันกับ อบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
คุณผู้ชมคะ พลับเป็นผลไม้ที่รับประทานสดได้ มีรสหวานหอมชื่นใจ นอกจากนี้ยังนำไปทำเป็นอุตสาหกรรมพลับแห้งได้อีกค่ะ ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งในการเพิ่มพูนรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมาก ซึ่งการปลูกพลับบนพื้นที่สูงยังช่วยฟื้นฟูและรักษาสภาพแวดล้อมของระบบนิเวศเกษตรให้คงอยู่และยั่งยืนตลอดไป พลับจึงเปรียบเสมือนผลไม้เศรษฐกิจแห่งความหวังของชุมชนบนที่สูงอย่างแท้จริง คุณผู้ชมคะเราก็ได้ทราบถึงวิธีการขจัดความฝาดของผลพลับกันไปตั้ง 3 วิธีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนำไปแช่ในน้ำปูนใส หรือว่าจะเป็นการบ่มด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าจะเป็นการบรรจุสุญญากาศก็ยังได้ค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจในการปลูกพลับบนพื้นที่สูง ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่สถาบันค้นคว้าและพัฒนาระบบนิเวศเกษตรค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยก็ได้หมดลงแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ หญิงจะชวนคุณผู้ชมไปฝึกทำอาชีพเสริมกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนั้นต้องติดตามชมกันนะคะ ขอกระซิบนิดนึงค่ะว่าสัปดาห์หน้าคุณแม่บ้านพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสำคัญห่างไกลแต่นับวันสำคัญห่างไกล
ขอลาและแดนเคยชื่นทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดหวงร้าวสวงมันดังขาดใจ